ตอนนี้คร่าวๆใครวิ่งเวลาดีสุดครับที
สบายช่างเบิร์ดครับ
เวลาอยู่ที่
สิบสองสามหรือสิบสองห้าเนี่ยครับจำไม่ได้ครับ
เอาเอาห้าพอเถอะสามมันเวอร์ไปโบเดิมวิ่งสิบสองสาม พวกก็ถอดรองเท้าเพียงหน้าเอา
ก็ตะเบิร์ดก็ชอบเล่นเล่น
ดูครับ
ช่วง burn ยางนี้รอบของเครื่องยนต์ต้องมีถึง เจ็ดแปดพัน รอบนะครับถึงจะสามารถนะครับ burn ยางในรูปแบบนี้ได้นะครับรถท่านใดเดิมๆบอกว่าแรงนะครับเปลี่ยนท่อมาแล้วลองเอายางพวกนี้ไปใส่ครับปล่อยคลัตช์ก็ดับแล้วครับ เพราะยางมันมีความหนึบในการเกาะถนนมากครับยาง slick รูปแบบนี้นะครับ ครับต้องมีการดูลายครับเพราะว่าจะต้องถอดกลับไปลายเดิมที่ burn ออกมานะครับเพื่อให้เพิ่มความหนึบในการ ในการออกตัวนะครับ
ดูครับตะเบิดเดินครับเสียงรองเท้าครับดังหนึบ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  เอาละครับมาดูครับเอเลสซิ่งกลาดหรือเออีกและจะวิ่งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูครับ ออกไปเรียบร้อยพร้อม ออกรถโคตรโหด
เราสองหน่อยนึงครับ
ออกรถโคตรโหดคร่าวๆงานนี้น่าจะมีสิบสามต้นแน่นอนดูทรงแล้ว
ไม่แน่ครับพี่พันธ์ครับโอ้สิบสามปลายแล้วครับ
ดูทรงแล้วครับ โอ้โห